สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำ ค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ 29 เมษายนนะครับ ผมก็ สิ้นเดือนแล้วนะครับ กับเดือนที่ 4กำลังจะเข้าสู่เดือนที่ 5 ของศักราชใหม่นะครับ ผมก็วันนี้ฟุตบอลนะครับเตะกันก็ถือว่ามีคู่ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็จะมีเกมตกค้างในลาลิกาสเปนนะครับ แล้วก็ จะมีเกมยูโรปาลีกนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเตะกัน2คู่นะครับ วันนี้นะครับคัดมารายการละ1คู่นะครับก็ ไปเริ่มที่ในส่วนของยูโรปาก่อนละกันนะครับจะเป็นเกมระหว่างแมนยูเจอกับโรม่านะครับ แมนยูนะครับก็มาจากพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน6เกมรวดนะครับแล้วก็ชนะไปถึง5เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับบุกไปเยือนลีดส์มาแล้วก็ จบที่ 0-0 นะในศึกดาร์บี้แมตช์โรสวอลนะครับ ส่วนทางฝั่ง ของโรม่านะครับผลงานตรงกันข้ามเลยนะครับไม่ชนะมา4เกมรวดนะครับเกมล่าสุดเป็นการบุกไปแพ้กับกายารี่มา2-3นะครับก็ดูแลคิดว่าเกมล่าสุดน่าจะมีการพักตัวหลักเอาไว้เยอะนะเพราะว่าเตรียมกำลังมาใช้ในเกมนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากความพร้อมวันนี้นะครับแมนยูนะครับสภาพทีมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า ตัวหลักๆก็ถือว่าอยู่กันค่อนข้างจะ ครบนะครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็น คาวานี่นะครับน่าจะได้ลงในวันนี้แล้วก็ตรงกลางอาจจะมีบูโน่เฟรนันเดสนะครับปอป็อกบาแล้วก็แรดฟอร์ดเป็นตัว สนับสนุนในเกมรุกนะครับส่วนโรม่านะครับตัวที่เป็นทีเด็ดเลยก็จะมีเอเดนเชโก้นะครับมี เฮริมาคิทายานนะครับมี โรเลนโซเปียกินีนะครับก็ถ้าเกิดวัดกันจริงๆต้องบอกว่า แมนยูยังค่อนข้างเป็นทีมที่ภาษีดีกว่านะเล่นในบ้านก่อนด้วยแล้วก็ ผลงานดีกว่าทรงดีกว่านะครับผม วันนี้ราคาเปิดมานะครับผมมองว่าแมนยูมี ทีเด็ดและแท็กติกที่ดีกว่านะครับทรงบอลดีกว่านะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้แมนยู ต่ออยู่ ได้ลุ้นเลยนะอยู่ที่ 0.75 นะครับชนะ1ลูกได้ครึ่งหนึ่งนะครับชนะ2ลูกได้เฮเต็มเสียงถึงราคาจะดูสูงไปนิดนึงแต่ว่าดูแล้วก็ยังน่าเชียร์นะครับแค่ชนะก็ได้เฮแล้วนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่บาร์เซโลนานะครับจะพบกับกรานาดานะครับ ก็คู่นี้นะครับ ค่อนข้างใสนะในความคิดผมเพราะว่าบาร์ซ่าเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับทั้งผลงานเรื่องของชื่อชั้นทีม นักเตะแล้วก็ผลงานปัจจุบันนะคืออยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับบาร์ซ่าชนะมารัวๆเลยนะในพักหลังนี้นะครับมีพลาดเกมเดียวคือเกมเอลกลาซิโก้นะครับ และที่สำคัญคือเกมนี้พวกเขามีโอกาสแล้วที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเพราะว่าเกมล่าสุดตาหมีกับชุดขาวพลาดมาแล้วนะครับถ้าชนะวันนี้บาร์ซ่าจะแซงแอตมาดริดขึ้นไปเป็น74คะแนนแล้วก็แข่งเท่ากันทุกนัดนะครับผมก็ดูแลคิดว่าวันนี้แน่นอนนะครับ ผลงานนี้แบบนี้ด้วยก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะไม่พลาดหรอกกับการเก็บ3แต้มนะครับส่วนกรานาด้าเนี่ยผลงานแย่มากนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนนะครับพวกเขาแพ้ไปถึง8เกมจาก9นัดหลังสุดนะครับผมก็ผลงานไม่ดีจริงแล้วก็เกมรับยุ่ยด้วยนะครับ ก็เวลาคิดว่าวันนี้นะครับราคาเปิดมาอาจจะดูแพงนะครับที่บาร์ซ่าต่อ 2.25 แต่ถ้าต้องเชียร์อย่างมองที่ บาร์เซโลนานะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของบาร์ซ่าและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ